คลิปนี้พี่แฮมสิสอนใส่ตัวหนังสือแบบง่ายๆ ให้มันชัดๆ เนาะเอามาที่แอปพลิเคชัน PicsArt จากนั้นเฮาก็มาที่เครื่องหมายบวกค่ะ เครื่องหมายบวก กดไปที่ทั้งหมด สมมติว่าเฮาสิใส่เอ่อเลือกรูปนี้เนาะ เลือกรูปนี้มันมีกรอบเรียบร้อยเฮาสิใส่ตัวหนังสือ สมมติว่าเราจะใส่ตัวหนังสือแล้วก็มาที่ เอ่อข้อความ นะ เราก็เขียน ชีวิตคนเรา เนาะ ยอมเสียสุขภาพเพื่อเงิน อ่าเอาประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ปึ้ง อืม บาดที่นี่มันก็สิบ่เห็นบ่ค่ะ มันก็จะมองไม่เห็น สมมติว่าเราใส่สี สีดำเนี่ยก็จะมองไม่เห็นบ่ค่ะ เออเราสิใส่สีหยังอ่ะ สีแดงก็จะมองไม่เห็นบ่ค่ะ เทคนิคก็คือเพราะว่าพื้นมันลายเห็นบ่ เราก็จะเอามากดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ ตรงคำว่าไฮไลท์เนี่ย เห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นพื้นสีสีให้เราเลือกเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราบ่มักพื้นสีนี้เราอาจจะมักพื้นสีนี้บ่ พื้นสีนี้บ่ แล้วแต่เราเลือกเห็นไหมคะ น้องๆ ง่ายบ่ค่ะ แค่เรารู้เคล็ดลับนิดเดียว อืม เราจะสีขาวเหมือนเดิมก็ได้ เนี่ย ง่ายๆนิดเดียว จากนั้นเราก็สามารถเลื่อน เลื่อนไปถึงเทิงเลื่อนใส่ทั้งใต้ได้ นะคะเนาะ โอเค ทีนี้เราก็ถึงตรงนี้เราก็บันทึก อ่า บันทึก บันทึก จบ ง่ายไหมคะ